ไง 5 ครั้งแล้วจังหวะนี้ 60 บาท วาย 2ตัวมาอีก 1,500 บาทสวยๆคุณผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์2นะครับของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการดูสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตมานะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 96% นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรทที่สูงมากๆเลยนะครับแล้วก็น่าเล่นน่าลงทุนสุดๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ สูตรนะครับจะสามารถทำให้ผมมีกำไรได้หรือเปล่านะครับ โอเคคุณผู้ชมจังหวะนี้2บาท50 ตังค์นะครับโอ้โหเบามากๆนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้37 บาทวาย1ตัวมาอีก80 บาทวาย2ตัวคุณผู้ชมมาอีกไหมมาอีก180 บาทสวยๆครับผมคูณ5มาอีก250 บาทคุณผู้ชมไหลไม้โอ้โห ปิดไปที่547 บาทนะครับ ถือว่าได้อยู่คุณผู้ชม โอเคครับผมไปเรื่อยๆครับผมหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีกำไรมาแบบเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้60 บาทวาย1ตัวครับผมมาอีก75 บาทนะครับมาอีก600 บาทคุณผู้ชมสวยๆจังหวะนี้คูณ5โอ้โห ปีไปที่700กับอีก35 บาทนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมจังหวะนี้เราได้ลุ้นเข้าฟรีเกมนะครับมีโอกาส2ช่องช่องแรกโอเคสวยๆคุณผู้ชมการันตีเข้าฟรีเกมไปแล้วโอ้โห ไม่เป็นไรครับ3ตัวก็เพียงพอแล้วนะครับคุณผู้ชม10 ฟรีสปินวอนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมโอเคครับจังหวะนี้เริ่มแล้วนะครับหมุนไปแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้5บาทวาย2ตัวนะครับมาอีก760 บาทสวยๆคุณผู้ชมมาอีก270 บาทสวยๆเช่นกันคูณ10โอ้โห น่าเสียดายมากๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีคุณผู้ชมปิดไปที่ 1,000 กับอีก35 บาทนะครับถือว่าสวยงามสุดๆไปเลยครับผมคุณผู้ชม โอเคครับผม หมุนไปแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โหเหลือโอกาสอีก7ครั้งนะครับคุณผู้ชมเหลือโอกาสอีก6ครั้งแล้วจังหวะนี้ยังไง5ครั้งแล้วจังหวะนี้60 บาทวาย2ตัวมาอีก 1,500 บาทสวยๆคุณผู้ชมคูณ10โอ้โหไม่ไหลนะครับน่าเสียดายมากๆครับคุณผู้ชม โอ้โห อ่ะปีไปที่ 1,500 กับอีก 60 บาทนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้ โอ้โห ถือว่าได้อยู่ครับผม อ่ะเหลือโอกาสอีก 4 ครั้งนะครับคุณผู้ชม อ่ะโห เหลือ 3 ครั้งแล้วยังไงจังหวะนี้ 20 บาท วาย 2 ตัวมาอีก 20 บาทคุณผู้ชม คูณ 6 โอ้โห ไม่ไหลนะครับ ปีไปที่ 40 บาทเท่านั้น โอเค ลุยกันต่อเหลือโอกาสอีก 1 ครั้งนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมแล้วครั้งสุดท้ายแล้วยัง โอ้โห น่าเสียดายมากๆนะครับ อ่ะ เงินเรามารวมเท่าไหร่ครับคุณผู้ชม เงินรางวัลรวมไปที่ 2,635 บาทนะครับ ถือว่าได้อยู่ครับคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีกำไรนะครับ ก็ยังว่านะครับเรื่องของฟรีเกมนะครับ ได้มากได้น้อยไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าก็ถือว่าวันนี้นะครับ การใช้สูตรนะครับ ก็ถือว่าเข้าฟรีเกมเร็วมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับ รวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ อาจจะประมาณเท่านี้นะครับ ผมบอย แอนด์เดอะแก๊งนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ